สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับเราจะมาฟาร์มของแดงกันโดยการวิ่งแต่ safe วิ่งแต่ safe และผมก็ได้ทดลองวิธีการนี้ด้วยการไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ สกอร์ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ <laughs> เล่นไม่รอดเลยแล้วก็สกอร์แดงรัวๆของแดงก็ไม่ออกด้วยมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ของแดงหรือเปล่าส่วนปืนที่จะเอาไปเล่นนะครับนั่นก็คือปืน RPK เลยง่ายๆของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นคูณ4 grip เอียงใส่เก็บเสียงแล้วก็เป็นท้ายเหลืองนะครับผมตัว grip หลังเนี่ยจะเป็น RK3 แบบนี้เลยนะครับไป ลองดูคนดู ส่วนเซตที่จะเอาไปก็เป็นเซต5แล้วกันนะเอาเป็นเซต5แบบเกาะหลีกดีกว่านะครับผมสีดำแล้วก็หูฟัง GS2 ประมาณนี้กระเป๋าอันนี้แล้วกันนี่ง่ายๆเลยครับผมมูลค่าอุปกรณ์ 156,000 นะครับกระสุนBP หรือ BS ดีวะเอา BP ไปก่อนวอร์มสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะได้ของแดงหรือเปล่านะครับผมก็เน้นเล่น safe เป็นหลักนะครับผมเกิดใกล้ safe ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ ไปกันเลยไล่ 80,000 แล้วก็มีประกาศอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Arena Breakout Infinite ซีซั่นใหม่เปิดให้เล่นแล้วรับรองเวอร์ชันภาษาไทยด้วย PC สำหรับเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็เปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 29 แล้วด้วยนะครับผมส่วนผู้เล่น Arena มือถือที่ลงทะเบียน PC ไว้ก็จะได้รับรางวัลพิเศษด้วยอันนี้ก็ไม่ควรพลาดส่วนผมต้องเข้าไปเช็คบ้างแล้วว่าผมได้รับอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่ายังไงก็ฝากของเวอร์ชัน PC ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant ROV หรือ PUBG Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติ และนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป มาครับเกมแรกขอแบบว่าเกิดโอ้โหก็ไม่แย่นะอันนี้เราอยู่ใกล้โมอยู่แต่ก็มีสิทธิ์ที่คนอื่นอาจจะเข้าก่อนเรานะครับวิ่งมาก่อนแล้วค่อยปักหลอดแดงถ้าเกิดปักตรงนู้นอาจจะไม่รอดนะครับผมเหมือนเพื่อนเราจะเล่นต้นเกม2คน งั้นวิ่งมา2คนโอเคได้อยู่หลอดแดงแล้วก็วิ่งไปยาวๆครับผมมีกุญแจผีนะคนดูผมไม่ได้มีห้องร้านนะครับ กุญแจผีก็ถือว่าใช้ได้อยู่แหละห้องร้าน เดี๋ยวต้องลองไปลุ้นดูครับว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า หวังว่าคงไม่เจอตี้วิ่งไวนะสุสานเงียบโมเตลเงียบ มีคนเปล่าวะ safe ฟรี เหมือนคอกม้าจะยิงเพื่อนเรานะอันนั้นอย่าไปสนใจครับ โอเค เราเข้าได้นะอันนี้ ห้องร้านจ๋าพี่มาแล้วจ้า โอ้ยแหลก โอ้โหไอหมอนี่อย่าบอกนะมันจะเปิดห้องร้าน โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับเรา201ก็ได้ มันไวจังวะมันวิ่งล็อกหลบมาเข้าบันไดมาแบบ what ไวเท่ไม่เป็นไรครับเรามาได้201อยู่คนดู โอ้บอทพี่ชายขอโทษไปลุ้น safe อย่างน้อยๆก็ไม่ได้เสียเยอะนะคนดูห้องร้านเกลือไว้ตาเนี้ยเชื่อผมส่วนผมมาเหรอ <laughs> อุ้ยโอ้โหไม่แย่นะอันนี้50,000เลยนะอาจจะคุ้มกับห้องร้านด้วยซ้ำบางทีอุ้ยแล้วผมไม่ได้เอาหลอดแดงมาเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วลืม หลอดแดงผมมีหลอดเดียวเองตอนนี้เราก็เปิดไปแล้ว1 safe นะครับผมที่เหลือก็เรื่อยๆแล้วคนดู ได้เป็นของ50,000มาเฮ้ย RPK ตรงแถวๆ3ชั้นว่ะ ไปเล่นดีไหมเนี่ย ในนี้ไม่มีธุระอะไรกับผมไม่มีธุระอะไรในกับในโมแล้วว่ะไปดีกว่า ไอตัว RPK นั่นน่าเล่นกับ อะไรอะ บอทโอเค โอ้ยบอทเยอะมากคนดู โอ้ยบอทล้วนเลย เฮ้ยบอท ไม่ให้เล่นเลยดิเดี๋ยวนะผมต้องออกจากตรงนี้ว่าคนดูบอทเยอะไป จะออกไปก็ต้องรีลูกด้วยโอ้โหแขนก็หัก แล้วมันไม่เข้าโมไปว่าไอ้พวกบอทพวกเนี้ย โอเคหมด ผมต้องโหลดแล้วเยอะมากบอทเยอะมาก
Enemy detected.
โอ้โห MK ป่ะน่ะ เยอะจัง เรามาเสียเวลาบอทอะดิคนดูอดเลยด้านนอกก็มีนะเหมือนจะใช่เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้ เราต้องค่อยๆเล่นที่เหลือก็ผ่าตัดไม่ได้มาอีกโอ้โหไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่างพยศเอ้ย เพื่อนเราเล่นแล้วครับ วิ่งอยู่แถวนี้เปล่าวะ ตรงนี้แน่เลยผมว่าเมื่อกี้เสียง ผมถือระเบิด มุมนี้ได้หรอคนดู เบิ่มเฮ้ยได้โอ้โหเบิ่ม ไม่ตาย ฮึบได้อยู่ลูกนี้ เบิ่ม เฮ้ย โอ้วิ่งไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผม เขาสโมกตัวเอง เรายิงเข้าแต่ส่วนขาคนดูตอนนี้เราต้องเบรกปะเนี่ย หรือเล่นต่อดีวะ ดูก่อนนะ อาจจะล่วงด้วยซ้ำเรา โอเคเขาไม่อยู่นะครับตอนนี้ ผมว่าเขาอยู่เสาเดิม โอเคเจอแล้วผมเจอแล้ว ตายโอเค ได้อยู่ตัวหนึ่ง ไม่รู้ปืนอะไรนะคนดู เหมือนจะมีขึ้นอีกป่ะเมื่อกี้ นั่นมีขึ้นบนสะพานอีกครับ เดี๋ยวต้องมาบอกเพื่อนนะ ว่าจุดอันตรายคือตรงนี้ แล้วก็-1ด้วยโอเคประมาณนี้ที่เหลือก็ยัดกระสุนก่อนนะครับกระสุนเราเอามาน้อยจัด ผมว่าเขาย่องแล้วผมก็ต้องย่องค่อยๆหาครับผมถอยไปตรงนี้เราจะเห็นสะพานเปล่าวะขออนุญาตเมมนะคนดูนะ แบบลุ้นอะเพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้ แบบสมาธิด้วยแล้วก็ entertain ด้วยยากจัดมุมมันได้เปล่าวะคนดูผมไม่เคยลองเล่นมุมนี้เลย โอเคไม่ได้ เหมือนจะวิ่งอยู่แถวๆด้านหน้านี่แหละคนดู เราโซนแถวนี้ไว้ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะตอนนี้
2,000 years later.
ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ น่าจะถอยไปฝั่งนู้นนะผมว่าที่เหลือน่าจะเป็นบอทไม่น่ามีแล้วแหละ โอ้ยน่ากลัววีเอสครับผมแต่งดีมาก ข้างบนก็น่ากลัวอันตรายจัด วีเอสหมวก4กระเป๋าเก่าครับผมของดีมากๆเราต้องรอดแล้วแหละคนดู แล้วก็หลีกเหลืองนะครับผม โอ้โหเก็บไปให้หมดอ่ะโหยโหยมากโหกระสุน3เองเหรอ ได้อยู่เลยอะ200,000เลยครับตัวเดียว นาน Mosin อันไหนเป็นของบอทเนี่ย ต้องมี Mosin ของคนบ้างแหละ นี่ไง RPK เราไปเล่นใต้สะพานดูดีกว่าคนดู RPK เขายังอยู่นะครับเพื่อนเราไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราหาระเบิดจากศพดูก่อนนะ เมื่อกี้ผมค้นหมดแล้วไม่รู้ว่าในลิกเขาจะมีระเบิดให้เราเติมหรือเปล่าแล้วที่ต้องการเลยคือผ่าตัดนะครับผมตายแล้วไม่ได้วิ่งของแดงแล้ว <laughs> ขอโทษนะคนดูคลิปนี้อาจจะวิ่งได้น้อยคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ อ่ะนั่งดูผ่าตัดก่อนเผื่อมียาแก้ปวด แม็ก1แม็ก นี่ไงผ่าตัดสวย พอได้อยู่ครับผมไอตัว RPK มันเล่นอยู่ในแถวท่อคนดู โอเคเรายิงบอทไป โอ้โหยิงหัวบอทเข้าแขนสภาพ แล้วมันก็โผล่มาแค่ครั้งเดียว ดีเหมือนกัน แมปที่เงียบสงบขนาดนี้ เต็มไปด้วยอันตราย โอ้ย โอ้โหแขนหักยังไม่ทันทำอะไรเลยคนดูอะไรวะเนี่ยบอทเกมนี้นี่นะมันจะเอายังไงกับผมวะ AN RPK 2ตัวอะเฮ้ยอย่าบอกนะมาอีกแล้วอะเฮ้ยต้นเกมก็ทีหนึ่งแล้วนะบอท ไปหาคอนโมไปเอ๊ะ เสียงปืนเงียบๆเมื่อกี้เก็บเสียงครับ ตลกเหรอบอทอ่ะแล้วก็ไม่โผล่สโมกอีกต่างหากดี ยังเหลือตัวอ่ะคนดู แต่เพื่อนเราวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหเพื่อนเราไปบ้านพักแล้วไม่ใช่เลยคนดู ที่เหลือถ้าเกิดอยู่แถวนี้ก็คือไม่ใช่แล้ว โอ้ยดูมัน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  โอ เค กระสุนนะจบชีวิตกระจบจะไป stealth เขายิงตะบอด เฮ้ย บอทเกิดมา relax งั้นเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูตรงที่เพื่อน mark safe ฟรี safe ฟรียังไม่ได้เปิดเหรอวะ งั้นก็แวะก่อนนะเพื่อนนะ เฮ้ยเราได้2 safe ปะเนี่ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหต่อให้ได้2 safe ก็ของกากอยู่ดีแต่ว่าเพื่อนเราเล่นอยู่ ไปช่วยเพื่อนก่อนเสี่ยงจัดคนดู เรามาในจุดที่เราไม่รู้นะครับว่าศัตรูอยู่ไหนบ้าง บอทอีกแล้ว ไหนวะเพื่อนจุดเล่นยากอีกแล้ว แต่ว่ามีประมาณนี้นะครับโอ้ยมันกระตุกอ่ะ เอาไงล่ะทีเนี้ย ทำเครื่องหมายจุดถอนกำลัง ฮะ ถอนแล้วเหรอ สรุปผมไม่ได้ยิงใครเลยยิงตัวเดียว
2,000 years later.
หลังจากที่ผมเล่นสงครามปราสาทมาสักพักนะคนดูตอนนี้เวลาในเกมเหลือ12นาทีนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นยังไงต่อแล้วก็เปิด safe ไปแล้วด้วย2 safe คือห้อง201แล้วก็ safe ฟรีนะครับผมหลักๆคอนเทนต์ในคลิปนี้คือเรามาเปิด safe แต่ว่าผมแทบไม่หลุดออกจากโมเลยนะครับแล้วก็พยายามนั่งดักนั่งอะไรจนตอนนี้เวลาในเกมเหลือ12นาทีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมแวบไปแวบมานะครับแต่ไม่ได้มาเล่นกับเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะเพราะว่าเกมมันเงียบมากนะครับไล่ 80,000 ดูสถานการณ์เอาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคนดูนะ เฮ้ยคลื่นอะไรอ่ะ มีคลื่น บอทว่า ไม่มีแล้วเพื่อน มีแต่บอทแล้ว
Retreat!
อ่ะแล้วก็จบที่คำว่าออกแบบ200,000 <laughs> นั่นแหละครับคนดูตอนนี้เพื่อนก็กดสวิตช์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเล่นตัวเดียวที่เหลือเพื่อนก็ออกเลย ระเบิดจะมาปะเนี่ย ปึ๊บระเบิดลอยมาอันนี้เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราสโมกตัวเอง5 4 3 2 1โอเคเกมนี้เปิดได้2
Thanks.
safe นะครับผมเกลือหมด2 safe เลยไปเกมหน้ากันต่อเลยดีกว่ายิงบอทไป15ตัวบ้าบอ <laughs> มาเกมที่2ยังคงเหมือนเดิมมูลค่าเซตอุปกรณ์ก็ 150,000 ปืนเดิมประมาณนี้นะครับของที่จะเอาไป รอบที่2ครับผมลุยกันต่อ <laughs> เราถอดหมวกทิ้งทำไมวะ <laughs> หมวกมันก็ขายได้นะเว้ยคนดูมันกันกระสุนไม่ได้ก็เอามาขายอุ้ย ห้องร้านฉีดหลอดแดงเลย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  เต็มประสิทธิภาพมีคนฉีดหลอดแดงข้างๆเราด้วยแต่ว่าจังหวะนี้เราไม่มีหมวกครับเราตัวเบาโอ้ยไม่ได้วะแม่งหมวกเขาก็หมวก-1เฮ้ยเพื่อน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  ไอหมอนั่นน่ะเหนื่อยไอเดี๋ยวหมอนั่นน่ะเหนื่อยกลางทางแน่นอนแต่เราอะ ไวกว่านี้ เราหนักเกาะวะเนี่ยคนดูไอหมอนั่นมันเหนื่อยแล้ว ไม่เหมือนโดนเบียดเลยวะกูว่าแล้ว ห้องร้านอดเดีย วิ เราได้201อีกแล้วคนดู โอ้ยอะไรกันวะน่ะไม่เป็นไรครับ201ก็201โอ้แค่วิ่งแข่งกันเหนื่อยแล้วอ่ะ ของในห้อง201ของผมโอ้ ไม่แย่ป่ะแบบนี้ น่านแย่ครับผม <laughs> เฮ้ย ใจเย็นระเบิดกันเลยเหรออ้าว ฮะ ตายหมดตี้แล้วคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะคนดู ผมหันไปไม่ทัน ก็คือห้องร้านยังไม่โดนเปิดแน่นอน What คืออะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะคนดูมันเกิดอะไรขึ้น ไอมีบอสผมก็พอเข้าใจ เอาไงดีเนี่ยเราเปิดตรงนี้ได้ปะ ขอเปิดหน่อยเอา เกิดได้อะไรดีๆก่อนบอทจะวิ่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วหนี ห้องร้านยังไม่โดนเปิดนะคนดูตอนนี้ เพื่อนเรามันใส่เดี่ยวกันก่อนไม่รู้น่าจะแย่งห้องกันแหละผมว่า อ่ะเราก็เคลียร์บอทเลยแล้วกันนะ เฮ้ยถังระเบิด บอส โอ้ ตัวแดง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 เปิดประตูแดงแดงแดงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแล้วผมอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ reset ก่อนครับ บอสตายแล้วนะคนดูเล่นกับบอทโคตรยากเลยว่ะแต่เพื่อนเรามันระเบิดน่าจะแย่งห้องกันนะครับ <laughs> นี่ เกมก็มีคู่แข่งแล้วนะสังคมเกมยังระเบิดฆ่ากันอีกเหรอ น่าสงสารว่ะ ไหนไอเจกตายแล้วสวย <laughs> แม่งตายกันหน้าห้องจริงด้วยคนดู <laughs> มันทำกันไปทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าห้องร้านเปิด <laughs> อะไรวะเนี่ยปึ๊บ อัลบั้มครับเพื่อน โอเค อัลบั้มครับเพื่อนนะ ไม่รู้จะฆ่ากันทำไมแต่คนได้ก็คือผมไงเฮ้ย อุ้ย งูสิงมาว่าของแดงเรามาจากเซฟ บายเพื่อนตัวเอง <laughs> งั้นเดี๋ยวเรา reset ตรงนี้ก่อนอุ้ยมีกระเป๋าป่ะเนี่ยเมื่อกี้ไอเจก อ๋อไม่มีครับ โอเค ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคนดูแต่ผมได้ของฟรีนี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็ดีหน่อย reset รีอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับผมแต่ตอนเอาจริงๆตอนนี้เรามีแม็กเยอะมากเพราะเราได้เอเจกมาด้วยได้ของแดงซะด้วยดิ <laughs> ผ่าตัดก่อนแล้วกัน ไอ้ข้างล่างนี่บอทหรือคนอ่ะ โอ้โหชัดเลยคนครับผมมันกำลังฟาร์มข้างบนมันกำลังฟาร์มกล่องอยู่มันน่าจะได้ยินเสียงผมแล้วแหละ เปิดกล่องอยู่ครับผม หรือเขาใส่เมลอนเขาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้นะเราลองเงียบดูไหมดักไว้ก่อนอะ เปิดประตูออกมาครับยังจะฟาร์มอยู่แสดงว่าอยู่ในห้องครัวตอนนี้อยู่ในห้องครัวจ๋าเลยครับเอาจริง step แบบนี้ผมเดานะเราไปนอนเนียนกับบอทได้อยู่เว้ย มันไปทางนู้นวะ เฮ้ยไม่ นอน ผมนอนอย่างนี้เลยคนดูว่าตายปะ เออเสียวอ่ะ เอาดิ มือสั่นดิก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 เลย อันแน่ไม่รู้หรอกว่าเรานอนอยู่นี่ ศพเพียบ อันแน่วิ่งผ่านวิ่งผ่าน <laughs> เขาไม่รู้หรอกว่าเรานอนอยู่นี่อ่ะคนดู ศพแบบเยอะมาก ได้มาอีกตัวครับผม ดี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 อะไรวะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์กล่องตรงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้กล้องนี้มูลค่าก็ประมาณ10,000เลยนะคนดูของดีในหน้าปกแบบใหม่ละก็เอาหน้าปกแบบนี้เลยแล้วกันนะคนดูนะเมื่อกี้ละ <laughs> เอ้ยอะไรเปิดประตูมันเป็นเสียงบอทหรือเสียงคนแล้ววะคือตอนแรกมันเป็นเสียงบอท แต่ทำไมฟังไปฟังมามันเหมือนคนเลยวะคนดู แม่งคนแล้วล่ะ คนเว้ย โอ้โหบัตนะ <laughs> นั่นน่ะดูมันย่องกันดิไอ้ศพนี้เราเมินข้ามได้เลยครับ เขาตีกันนะครับเป็นเรื่องของวัยรุ่นแย่งร้านห้องร้านนะครับผมไอเราก็อุตส่าห์เตรียมใจไว้แล้วเราคงไม่ได้เปิดหรอกห้องร้านตานี้ โหแล้วดันได้ของแดงได้ไง <laughs> ที่เหลือในห้องก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนเราทำหน้าที่เก็บของให้หมดแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิดห้องนี้แต่ก็ ขอบคุณนะ อุ๊ยชีต้ามาอีกตัวว่ะเพื่อน <laughs> อะไรวะแล้วคนที่ผมจัดการเขาปืนอะไร AK 102แต่งประมาณ 30,000 นะครับเกราะสภาพดีอยู่ 20,000 กว่าบาท ผ่าตัดดีครับผม 6,000 กว่าบาทแล้วที่เหลือก็น่าจะ A1 ปะ โอเคได้ A1 มาเพิ่มเราทิ้งยาได้เลยครับแล้วก็เอายาเข้ามาเพราะว่ายาเราจะหมดแล้ว 400,000 แล้วอ่ะคนดูไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่านะครับผมว่ายากอยู่ตานี้ ใครวิ่งวะไอ้สองคนนี้เดี๋ยวขอดูชื่อดิล้มลงจากการถูกกำจัด <laughs> โอเค และไอ้หมอนี่ก็คงจะโดนแบบว่า <laughs> แม่งฆ่ากันเอง <laughs> ไอตัวนี้น่าจะยังไม่ยอมคนเปิดห้องนะครับเราต้องสงสารไหมเนี่ยคนดูเราต้องเก็บของกลับให้มะเฮ้ยได้ดินี่ไงยาได้ของกลับแล้วครับ ส่วนตัวอาเจกก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้ว dog tag แล้วก็ smoke ลูกนึง ด้านนู้นมาแล้วครับ โอ้โหระเบิดคามือเลยหมอนี่มันกำลังจะสวนมาดูด้วยดิ เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอวะเสียงอะไรกระโดดวะ อันแน่กระโดดกระโดดผมว่า เราเนียนไปได้ปะถ้ามันกระโดดอยู่ตรงนั้นอะผมว่าเดานะคนดูน่าจะอยู่แถวๆห้องดำ ห้องกล่องดำอะไอตรงโรงรถอะ อึ๊บเอ้ยชิบหายแล้วเสียงรุด หมวก AN น่าจะเป็นเซตเพื่อนว่ะผมว่า ไประเบิด เรียบร้อยดับสิ้นเซตเพื่อนนะคนดูผมว่า รอบนี้เราได้มา2เซฟได้คนมา2คน เฮ้ยโอ้โหยา12,000ของดี ไหนดูซิมันมีปืนอะไรแต่เดาว่าน่าจะ1กระบอกเป็นของเพื่อนชัวร์ๆเพราะเพื่อนเราตายข้างหลังนะครับ เฮ้ยไม่อ๋อเป็นหมวกของเพื่อนที่เหลือก็ปืนศัตรูนั่นแหละได้เป็น RPK มาหลีกฟ้าว่ะคนดูของดีอะเนี่ยโอ้โหท้ายโคตรแพงเพื่อนคนนี้ เราจะเก็บของเพื่อนคนนี้ไปสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ ผมว่าเราต้องไปเคลียร์ของข้างในว่ะตรงนี้เคลียร์ไม่ได้ครับใช้เวลานานมาก ย้ายของดีกว่า ย้ายของย้ายของย้ายของ อ่ะโอเคทิ้งหมด บอท โอเค มูลค่าตอนนี้ก็400,000แล้ว เคลียร์ของในห้องนี้แล้วกันนะอะ อยู่เงียบๆเลยคนดู ตอนนี้เกิดเรื่องราวขึ้นแบบมากมายไม่รู้ว่ามันอะไรบ้างนะครับโหเราได้แม็กโคตรเยอะเลยว่ะตอนนี้ ระเบิดเพื่อนเราเต็มเป่ามันเลย ยานี้ทิ้งเลยครับเรามียาที่ดีกว่า เอาหลีกไว้ในนี้แหละ นั่นใครมาวะน่ะ ก็หลีก อุ้ยเช็คกระโดดได้ด้วยปะเนี่ย ผมต้องเล่นเลย ผมต้องเล่น ผมต้องเล่นคนดู ต้องทิ้งของไว้ในห้องนั้นก่อนครับ มากันเป็นตี้เลยเมื่อกี้ ถ้าผมไม่เปิดเผยตัวตนก็โดนอยู่ดีเพราะเขาคงหา โดดลงมาแล้วตี้หนึ่งปะ ถ้าเจ้าที่ฟังไม่ผิดเกือบว่างเปล่าด้วย BP เราทิ้งกระเป๋าไว้ก่อนครับเอาตัวรอดออกมาก่อนผมคิดว่าน่าจะทางเลือกที่ดีนะอันนี้ ค่อยๆสู้ครับ กี่ตัวก็ไม่รู้ บอทมาหาเราเหรอเนี่ย เขาจะออกเงินปะน่ะ ออกไปเลยนะพี่นะถ้าพี่จะออกอ่ะ <laughs> พี่มากันขนาดนั้น ผมจะอยู่ทำไมอ่ะ เขาพยายามกระโดดเช็คหาเราอยู่นะครับว่าเราอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่า2ตัว โอเค หมวกพระจันทร์1ตัวครับเซต6 BP ยิงไม่เข้าแน่นอน ระเบิดมา ห้องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกี้2ตัวครับ เซตใหญ่ด้วย ตรงไหนแล้วอ่ะ อันนี้หมวกโล้นเลย หัวโล้นตัวหนึ่ง ตายหนึ่งโอเค เหลือตัวหนึ่งครับเหลืออีก2ตัวดิ ค่อยๆไปค่อยๆไปพยศใจเต้นแรงว่ะคนดูมือไม้สั่นไปหมด หนีไปเลยเหรอ แต่เราได้หมวก6นะแต่ว่าผมจำได้นี่ เสียอีกตัวหนึ่ง เอ้ยเขาหนีว่ะ เอ้ยเพื่อนตัวเองอ่ะ โอ้โห ไม่เอาเพื่อนเลยดิ ตายโอเคเขาไม่เอาเพื่อนเลยน่ะ เหลือเวลาในเกม16นาทีเหลือ1ตัวหนูว่าเป็นหนูท่อตัวใหญ่วะไอเราก็หลอนไปเลยคนดู โอเคเจอละ ประมาณรถใช่ไหม โยนระเบิดเหรอ โอเคมือเราสั่นจัด เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกำลังวิ่งหนีเลย sniper ผมเห็นตัวแล้วแล้วผมกำลังออกมาแล้วด้วย ตาย AX คนดูโหแล้วมุมเขาเป๊ะจังวะเราต้องใช้เวลาเล็งโคตรนานแล้วดูมุมเขานะ เดินมากดเล็ง ฮะ โอ้โห โหย เสียดายว่าเซตตัวที่ยิงก็เซตหนูเลยนะครับผมหนูแบบหนูล้วนๆเลย มีตัวสุดท้ายมันไม่หนูเนี่ยหนูเซต4แค่หมวก6ก็ตามนั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ได้ของแดงมาแค่ชิ้นเดียวแต่ก็ไม่รอดนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย